กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมวันนี้นะ ที่เซลล์ต้นจะพาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับต้องบอกว่า เจ้าของรถบอกว่า พี่ รีไม่รีวิวไม่ได้นะคันนี้ก็บอกก็จัดไปคือต้องบอกว่าโอ้โหน้องแบบ แต่งแบบเก็บทุกจุดเลยนะคุณผู้ชมอะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนสมชื่อกับแบบว่าเป็นช่างพอดีว่าเจ้าของรถคันนี้นะครับ เป็นน้องช่างที่ที่ศูนย์นะครับน้องเป็นช่างซ่อม บำรุงรักษาดูแลรถใหญ่นะครับน้องก็มาออกเป็นสี่ประตูก็บอกว่าแต่งเก็บรายละเอียดทุกจุดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูกันหล่อมากนะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะไปฮะ สายเทาอีกแล้วครับคุณผู้ชม นี่รอๆเลยนะครับสำหรับรถน้องเขานะ เป็นไงดูข้างๆโอ้โห มองข้างนอกอาจจะมีแค่ล้อนะเดี๋ยวเซลล์ต้นพาดูข้างในด้วยเก็บทุกจุดจริงๆสวยมากสวยมากเดี๋ยวพาไปดูนะอันดับแรกเลยนะครับคันนี้เป็นรุ่น LDA นะครับสี่ประตู LDA นะราคารถของเขาเนี่ย คันนี้รวมค่าสีบรอนซ์เงินแล้วจะอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาท นะครับผมนี่อันดับแรกชิ้นแรกที่น้องเขาใส่กรอบป้ายไทเท นะครับใส่กรอบป้ายไทเทสวยดีนะครับสวยดีก็ ดูซิ่งๆเลยนะครับแต่ น้องเขาบอกว่าคันนี้คือเน้นเน้นใช้งานด้วยเข้าไร่เข้านาผมก็เลยว่าเฮ้ย มันเข้าไร่เข้านาได้จริงเหรอ <laughs> นะครับมันก็ไม่ได้เตี้ยมากหรอกครับคันนี้นะไม่ได้เตี้ยมากแต่ว่าของแต่งเยอะนะครับ อันนี้พวกชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าไฟตัดหมอกอะไรนี้คืออันนี้มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าเราซื้อรถที่เป็นสเปค LDA อย่างเงี้ยครับมันจะมีมาให้แบบนี้เลย นะครับ คันนี้นะครับผมใส่ล้อนะครับใส่ล้อ นะครับคันนี้เป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ อันนี้ไม่ใช่งานหยอดแดงนะครับจริงๆมันเป็นงานตัวสติกเกอร์นะแต่ผมจำไม่ได้ว่า อ่าน้องเขาบอกว่าแม็กตัวนี้เป็น Pro Max หรือ เอส พี พี ก็ไม่รู้ผมผมผมจำไม่ได้นะเขาเลือกใช้เป็นตัวนี้ ที อี สามเจ็ด นะครับก้านยก ห้าก้านเอ้ยห้ารูโทษทีครับห้ารูหกก้าน นะครับซึ่งเขาก็ใส่ตัวแปลง นะครับจากหกออกห้าก็คือตัวแปลงเนี่ย หนาหนึ่งนิ้วนะครับพอหนาหนึ่งนิ้วปุ๊บมันก็จะดันล้อออกมาประมาณนี้ น่าจะมีสองนิ้วอ่ะคุณผู้ชมหน้าหลังเท่ากันออกเท่ากันเลยหน้าหลังเพราะว่าเขาใช้สเปคล้อหน้าหลังอ่ะกว้างเท่ากันนะครับนี่ก็จะยื่นออกมาแบบนี้ข้างหน้าเนี่ยเป็นสตัดปรับเกลียวนะครับ ข้างหน้าเป็นสตัดโหลดมาหนึ่งนิ้วนะครับโหลดมาหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเนี่ยใส่เป็นกล่องโหลดเดี๋ยวผมพาดู นี่ครับ เห็นไหมกล่องโหลดที่จะเป็นออกสีเขียวๆครับ อันนี้ใส่กล่องโหลดมาสามนิ้ว นะครับใส่กล่องโหลดสามนิ้วยางเนี่ยใช้เป็นยางเบอร์สองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปด นะครับสองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปดก็ไม่ได้เตี้ยมากนะคุณผู้ชมผมบอกเลยคันนี้ถ้าจอดเปรียบเทียบกับรถเดิมๆนะ ไอ้ด้านท้ายอาจจะดูเตี้ยแต่ว่าชายล่างอย่างเงี้ยพอเวลาจอดเทียบเทียบกันเนี่ยถ้าสเปคเนี้ย ไม่เตี้ยนะฮะ นะไม่เตี้ยนะครับคือ คือมันมันมันพอดีนะครับมันใช้งานได้จริงๆถ้าสเต็ปนี้นะแต่ถ้าเป็นหน้าสองหลังสามมันจะเตี้ยกว่านี้นะครับ นี่ก็มือเปิดประตูจริงๆเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ก็ใส่ตัวครอบโครเมียมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็คันนี้ใช้เป็นฟิล์มเขียวไฮคู นะครับฟิล์มเขียวไฮคูนะครับน่าจะเป็นเบอร์ อาร์ สิบ แหละมาตรฐานที่ว่า ชอบใส่กันนะครับ น่าจะ อาร์ สิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบ ครับ อาร์ สิบ เนาะฟิล์มเขียวไฮคู อาร์ สิบ นะครับก็เน้นใสด้วยนะครับแล้วก็เวลากระจก มันสะท้อนกับไฟอ่ะมันจะออกเขียวนิดๆสวยนะครับฟิล์มเบอร์นี้สวยแล้วก็ คือกันร้อนได้ด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ คันนี้นะครับก็น้องเขาก็ใส่ตัว นี่ค้ำท้ายเขาเรียกค้ำท้ายไหม นะก็ก็นี่แหละแต่เป็นค้ำหลบป้าย นะครับก็เป็นออกสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลนะครับน้ำตาลทองประมาณนี้นะฮะแล้วก็คันนี้นะครับก็มีใส่ท่อหน้าเพลาด้วยลั่นๆเลยเดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับให้ดู นะครับ นี่ ใช้เป็นท่อออกออกหน้าเพลานะฮะ นี่ ความดังเป็นไง ผมเบิ้ลให้ดู นี่ครับก็เป็นท่อออกหน้าเพลานะครับโอ้มันขาดไม่ได้เลยสเต็ปมาขนาดนี้แล้วนะ <laughs> นะครับผมแล้วก็คันนี้นะ โอ้โหรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใส่ของแต่งเยอะมากนี่ก็มีแก๊ปหลัง แก๊ปหลังเป็นมอนซ่านะครับผมเป็นคาร์บอนนี่ นะครับติดเองสั่งมาติดเองอย่างเดียวอย่างว่ารถช่างอะนะ <laughs> นะครับผม นี่เปิดเข้ามาด้านในเมื่อกี้ไม่อยากเหยียบเลยฮะ ใส่พรมนะครับเป็นพรมหมากรุกแดงดำ นะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ LDA เนี่ยต้องบอกงี้นะครับคุณผู้ชมเบาะเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า นะครับพอเบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ใช่ไหม แผงประตูมันก็เป็นผ้านะ น้องเขาก็เอาตัวนี้มาหุ้มเลย นะครับถ้าใครอยากได้ก็ตัวนี้มันสั่งซื้อได้นะแต่เดี๋ยวผมถามให้อีกทีว่าน้องเขาสั่งซื้อทางไหน มันจะเป็นเหมือนแบบผ้าแคปล่าครับแต่ว่า ใส่หุ้มกับตัวเดิมเข้าไปมันก็ยังได้ความนุ่มอยู่นะเห็นไหมเวลากดมันจะยุบยุบอย่างเงี้ยครับมันจะได้ความนุ่มแล้วก็เพิ่มความสวยงามดูแลรักษาง่ายนะครับเพราะว่าอันนี้มันใช้ผ้าเช็ดอะไรก็สะอาดแล้ว นะฮะ นี่ นะครับหุ้มหมดเลยสี่บานนะครับ สี่บานแผงประตูนะครับนี่พรมหมากรุกอีกแล้ว นะฮะแล้วก็หัวเกียร์นะครับโอ้โหเป็นไง สวยงามไหมนะครับใช้เป็นหัวเกียร์ไทเทนะครับยกตรงนี้ได้ปกติเหมือนเดิมนะไม่ได้ติดอะไรนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมลองใช้งานเนี่ยเข้าเกียร์ถอยได้ปกตินะครับ นี่ ก็ใส่อันนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มี Defi นะครับแต่ Defi เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ผมลองสตาร์ทรถดูมันไม่ติด เนี่ยมันไม่ติดแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะยังต่อไม่เสร็จนะครับ ยังต่อไม่เสร็จนะครับแล้วก็นี่ มีวัด boost หน้าน้ำมันมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น้องเขาใส่ นะครับ Defi วัด boost ครบนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ติดเดี๋ยวต้องรอเขาน่าจะยังไม่ได้ต่อนะครับน่าจะยังไม่ได้ต่อ แล้วก็อันนี้เขาเลือกเป็นติด Defi บนกับคอนโซลนะครับติดบนคอนโซลนะฮะ นี่แบบนี้เลยมันก็จะตั้งๆแบบนี้แต่ว่าตัววัด boost เขาติด กระจกเพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันเหลือน้อยแล้วมันน่าจะเป็นเพราะมันโค้งด้วยหรือเปล่านะน้องเขาก็เลยติดข้างบนแบบนี้ นะฮะ นี่แล้วก็มีนี่อีกฮะ เสาอากาศไทเท นะครับสวยงามนะครับใช้งานได้จริงนะครับผม นี่สวยๆเลยส่วนภายในที่เป็นพวกเบาะหนังอะไรพวกนี้ก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้หน้าจอเป็นแสดงผลเจ็ดนิ้วมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ LDA ก็ ก็ถือว่าการใช้งานตอนนี้ครบเลยครบเลยนะครับผมก็ ถุงลมนิรภัยมีมาให้เบรก เอ บี เอส มีมาให้กล้องมองหลังมีมาให้นะครับนี่ครบครบเลยสวยงามสำหรับคันนี้นะ โอ้ ก็น่าจะแต่งหมดไปเยอะนะครับ <laughs> น่าจะแต่งหมดไปเยอะ นะครับนี่ ถ้าท่านใดนะที่กำลังออกรถรุ่นนี้หรือตัวเตี้ยรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น S LDA หรือ Z เนี่ย แล้วเราอะ ไม่อยากแต่งให้แบบว่า ให้มันใช้งานยากให้มันต่ำเกินแต่อยากได้ความสวยทรงสวยใช้งานได้จริง นะครับสเต็ปนี้นี่โอเคเลยนะในเรื่องของการโหลดและขนาดยางหน้าหนึ่งหลังสามก็ได้หรือว่าถ้าเน้นบรรทุกของด้วยก็หน้าหนึ่งหลังสองก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับสเต็ปนี้ไม่เตี้ยมากนะคุณผู้ชมใกล้เคียงกับของเดิมเลยเนาะถ้าอยากแต่งได้ความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงก็ทรงนี้ก็โอเค นะครับสำหรับคันนี้นะครับตอนนี้ที่เซลล์ต้นก็จัดโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันดาว สามหมื่น กว่าบาทนะก็มีแถมแม็กแต่งอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับผมก็ ทักเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook หรือ Line หรือเบอร์โทรก็ได้ได้หมดนะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ